เรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่มีการพูดถึงเยอะทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะในสังคมออนไลน์ มีการพูดถึงทั้งด้านลบ ด้านไม่ดี ด้านบวกเนี่ยนะฮะ กรณีของคุณตันเจ้าของอิชิตันเนี่ยนะครับที่ไปสร้างหิมะเทียมด้วยการใช้เกลือ เอาไปโรยอยู่บนพื้นในสวนทิ้งพาร์คที่จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ครับหลังจากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ออกไปนะครับ ก็ทำให้หลายหน่วยงานออกมาตรวจสอบแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันว่าเป็นอย่างไรครับ
เป็นที่ฮือฮากันทั่วในโลกออนไลน์ หลังจากที่ตันภาสกรนที เจ้าของอิชิตันได้สร้างหิมะเทียมด้วยการใช้เกลือโรยบนพื้นที่ โดยจัดพื้นที่เป็นสวนเรียกว่าทิงพาร์ค ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกรินคำ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินเล่นและถ่ายภาพ ระหว่างวันที่ 20 ธันวาคม 2557 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2558
ก็คิดว่ามันโอเคนะเป็นเหมือนแบบโปรโมทท่องเที่ยวของเชียงใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าสนใจแล้วก็ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะ
ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะคะ ถ้าสมมติว่าแบบพอหมดเทศกาลนี้ก็แบบการเก็บดีๆอยู่แล้วเนี้ยค่ะ ก็คิดว่าไม่น่าเป็นปัญหาอะไร แล้วก็จัดแบบนี้ก็สวยดีอะค่ะ ก็แปลกตาดีก็ไม่เคยมีมาก่อน
อย่างไรก็ตามในโลกโซเชียลมีเดียได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม และเกลือที่มีความบริสุทธิ์สูง อาจมีอันตรายและส่งผลกระทบต่างๆตามมา หากไหลลงไปในแม่น้ำ
ตอนนี้เราเก็บตัวอย่างไปวิเคราะห์น้ำแล้วนะครับ แต่ถ้าวิเคราะห์น้ำแล้วมันยังมีปัญหาอยู่เนี่ย มันก็จะไปผ่านระบบบำบัดของทางเทศบาลนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงตรงนี้ ในเรื่องของมาตรการในการป้องกัน เดี๋ยวจะให้ทางบริษัทเนี่ยเขาดูแล้วก็เราจะให้ทางเทศบาลร่วมกับ สำนักทรัพยากรแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยออกมาคอยตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา
ในเบื้องต้นนะครับที่จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็คือเราเก็บตัวอย่างน้ำนะครับจากท่อระบายน้ำเพื่อไปตรวจดูว่าประเด็นที่คนสงสัยกันมากที่สุดเลยคือค่าความเค็ม นะครับ ซึ่งเราไปตรวจตรงนี้แล้วก็ดูในเรื่องของค่าความเป็นกรดด่าง แล้วก็ดูค่าของแข็งที่ละลายได้ในน้ำนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเกณฑ์เบื้องต้น ในการที่ดูว่าตรงเนี้ย เกลือตรงเนี้ยมันลงไปปนเปื้อนนะครับอยู่ในท่อระบายน้ำกับสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหน
ขณะที่เลขานุการนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ยืนยันว่าได้ประสานไปยังผู้จัดงาน ให้ดูแลเรื่องการปนเปื้อนของเกลือที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างเข้มงวด ขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด ได้ให้คำแนะนำกับผู้ชมงาน เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้
ในส่วนของสาธารณสุขได้ตรวจสอบดูเรื่องของ เกลือที่นำมาโรยหรือเป็นหิมะปลอมเนี่ยนะครับเป็นเกลือประเภท food grade ชั้นดีนะครับไม่มีไอโอดีนผสมอยู่ เพราะฉะนั้นเกลือธรรมดาโซเดียมคลอไรด์ทั่วไปเนี่ยก็จะ inert แล้วก็ไม่ระคายเคืองต่อผิวนะครับแต่ส่วนของผู้บริโภคผู้ที่มาเที่ยวนะครับ ก็ให้ระวังเรื่องของการนำเข้าไปในปากนะครับ เด็กๆควรระวังมีแผลมีอะไรหลังจากเล่นเสร็จแล้วควรไปล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ
ด้านนายตันภาสกรนทีได้ทำหนังสือชี้แจงว่าขณะนี้ทางคณะกรรมการจัดงานรับทราบและตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและได้ดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนแล้วส่วนเกลือที่ใช้เป็นประเภท Refined Salt ซึ่งเป็นเกลือบริสุทธิ์ใช้เป็นปกติในงานถ่ายโฆษณาทั้งนี้ทีมงานได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องสิ่งแวดล้อมและผลกระทบบริเวณสาธารณะอย่างเข้มงวดพร้อมจัดคนดูแลอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ภายหลังเสร็จงานจะจัดการเก็บทำความสะอาดเกลือทั้งหมด 100% ส่งคืนผู้ขายเพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีไม่ให้เกิดผลกระทบกับชาวเชียงใหม่ ทีมข่าวนิวทีวีจังหวัดเชียงใหม่รายงาน